เสียชีวิตแล้วเผยเหตุ ช็อกข่าวเศร้าสูญเสียดีเจดังศิลปินหนุ่มสุดเศร้าดีเจคังโฮเสียชีวิตแล้ว เผยเหตุชายอานันทวีปเศร้าหนักร่วมอาลัยเพื่อนตองต้าเหนิงก็ร่วมอาลัย โซเชียลมีเดียของดีเจคังโฮดีเจคังโฮชาวเกาหลีใต้แจ้งข่าวการจากไปโดยโพสต์ล่าสุด เป็นภาพและคลิปจากพิธีศพที่ทางครอบครัวและเพื่อนๆร่วมวงการต่างมาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมากสุดเศร้า ชมภาพและคลิป โดยเผยวันเกิดเหตุคือเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาคนใกล้ชิดได้แจ้งผ่านทางอินสตาแกรมว่าได้สูญเสียคังโฮจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดทำเอาทุกคนที่ทราบข่าวต่างไม่อยากจะเชื่อว่าคังโฮได้จากไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับจะริงริงทุกคนจะไม่มีวันลืม คังโฮขอให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพที่งดงาม พร้อมแจ้งถึงสถานที่จัดพิธีศพสำหรับแฟนเพลง และเพื่อนพี่น้องร่วมวงการที่อยากจะมากล่าวลาดีเจคังโฮเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งนี้ดีเจคังโฮยังเคยลัดฟ้ามาโชว์ในประเทศไทยหลายครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมปีนี้ที่กรุงเทพ และพัทยาด้วย และยังเคยร่วมงานคอนเสิร์ตวงก็อต7ในไทยเมื่อปี 2018 ทั้งนี้ในโซเชียลของคังโฮแฟนๆ ต่างช็อกกับการรับทราบข่าวสูญเสีย ยังไม่อยากจะเชื่อกับการจากไปของคังโฮโดยเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก ขณะที่คนบันเทิงไทย ชายอนันทวีปก็เข้าไปคอมเมนต์อีโมจิร้องไห้หนักร่วมอาลัย โดยไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกันจะจดจำเพื่อนเสมอว่า Still don't believe that this is happening. Will miss you bad and will visit you when I am in Seoul. You will always be remember my friend. รวมทั้งยังมีต้าเหนิง ตองภัครมัยก็ร่วมอาลัยด้วย